สวัสดีค่ะนี่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชานะคะ วันนี้ก็จะมีร้านมาแนะนำนะคุณพ่อนะ
โอชิบิสโตโร่
ใช่ค่ะ
บิส
ตอนนั้นมากินเนี่ยมานะ
โตโร่
<laughs> โอเค
วันนี้เราจะมาจริง ๆ แล้วเราเคยมากินแล้วล่ะที่เนี่ยหลายครั้งแล้ว
ใช่
แต่ยังไม่เคยทำคลิปนะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าใช่ไหม
คิดว่าจะ
ไม่เคยมาไม่เคยมา วันนี้น้องใบพายจะกิน
ข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึไข่ข้นด้วยนะคะ
เป็นข้าวแกงกะหรี่หมูทอดอะนะ
ใช่
แล้วเขามีโปรโมชั่นตอนนี้นี่ สั่งกลับบ้าน เขาเรียกอะไรเซ็ตซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราสั่ง เปิดบิล อาหารที่ทานที่เนี่ยที่ร้านเนี่ยหนึ่งอย่าง
ใช่แล้ว
สามารถที่สั่งอันนี้ได้เลย วันนี้เราก็จะสั่งอันนี้เป็นเซตนี้
ใช่ ใช่
อะไรนะ ราเมงคงคัตสึ กับข้าวหน้าเทมปุระ
นะ
โดยเฉพาะไข่ และไข่ต้มยางมะตูมอะไข่ต้มซีอิ๊วนะ
เออ ไข่ต้มซีอิ๊วค่ะ
อร่อยมาก
ใช่
แล้วเดี๋ยวก็จะสั่งของอะไรเล็กๆน้อยๆนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกัน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
หมู
ค่ะเป็นข้าวแกงกะหรี่ไข่ข้นหมูทงคัตสึค่ะ
แล้วก็บวกอะไรเซตสามนี่ใช่ไหม
add-on เซต3รายการค่ะ มีข้าวแกงกะหรี่ไข่ข้นหมูทงคัตสึค่ะ add-on เซต3ค่ะ บัดดี้ดีเอนะคะทงทงข้าวหน้ากุ้งนะคะ แล้วก็ add-on เซต1ค่ะ ค่ะ เป็น 456 บาทค่ะ
อ้าวเพื่อนๆครับมาแล้ว อันนี้เป็นทงคัตสึ ทงคัตสึ แค่น้ำต้มกระดูกหมูใช่ไหม เนี่ยดูเส้นดูเส้น
น้ำต้มกระดูก น้ำซุปด้วย
มีนี่ด้วยเขาเรียกอะไรนะ
ไข่
ไข่ อันนี้อะไรขนมหลอกเด็กอะ <laughs> แล้วมีสาหร่าย เดี๋ยว เขานั่งนี่ เดี๋ยว ชิมน้ำซุป
ชิม ซุปอะไรนะ
นี่ น้ำซุปกระดูกหมู ดูก่อน
อบ
หอม หอมน้ำซุป เฮ้ยลืมอ่ะ ญี่ปุ่นเขาจะกินเขาต้องพูดว่าอะไร ฮิปโปโปเตมัส
ใช่ไหม
กัน いただきます
<laughs> ใช่ป่ะ ดีดี
ลืมแล้วว่ามันพูดว่าอะไร
ฮะ
ลืมแล้วมันพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไร
อิตาลากิมา
ฮะ
อิตาลากิมา
นี่ต้องส่องไปนี่พูดว่าอะไรนะ
อิตาลากิมา
ไม่ใช่ฮิปโปโปเตมัสอ่ะ
อันนั้นมัน ฮิปโป
มันไอ้
มันสัตว์
ต้องไปคุยที่สวนสัตว์แล้ว
เส้นเหนียวนุ่ม ต่างกับมาม่าที่บ้านเลย
พูดซะชีวิตน่าเศร้าจริง
ไปนี้ หมูทงคัตสึ
หมูที่
คัตสึนี่แปลว่าหมูทงคัตสึทงคัตสึทงคัตสึ และนี่แปลว่าทอดไหม
ครับ ทงคัตสึนั้นมาจากคำว่า ทง ที่แปลว่า หมู และ คัตสึ มาจากคำว่า คิวเลตแปลว่า เนื้อทอด
บอกมันด้วย ใครรู้จะ
คอมเมนต์ใครรู้คอมเมนต์มา
ใครรู้คอมเมนต์มาด้วย เยี่ยม
อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึหน้าไข่ข้นด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็จะมาชิมกันเลย
ไหนดูดิ
นี่ หน้าเกือบเลย
มีหัวไชโป๊ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เขาเรียกอะไรนะ
กิมจิเหรอ
ใช่กิน
ผักดองผักดอง
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ใช่กิมจิเหรอ
ไม่ใช่
กินเลยดีกว่า นี่ต้องเอาน้ำแกงกะหรี่ราดที่ตัวหมูทงคัตสึแล้วก็ตักไข่ข้าวกับไข่นะคะ
ต้องขอโทษเพื่อนๆไอ้มุมกล้องมันแคบเหลือเกิน
นี่
ที่จำกัด โอ้โห
คำใหญ่ใหญ่
ไม่ชิมอะไรก่อนเลย ประมาณว่าหิวมาก ไม่ชิมเลยว่าน้ำอะไรรสชาติเป็นไง
อร่อยมากค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างอะ แกงกะหรี่เป็นไง
หอมพริกไทยนะคะเครื่องเทศเขาแบบสุดยอดมาก แล้วก็
รสชาติเหมือนกินแกงกะหรี่เลยใช่ป่ะ
มันต้องอย่างงั้นเดี๋ยวเจ๊
ก็กินแกงกะหรี่นะนี่
เอาละอันนี้อะไร
ผักดองครับผักดองครับ
ผักดองแก้เลี่ยน
เนี่ยไม่รู้อะไร
อันนี้เป็นเทมปุระ
กุ้งทอดเนี่ยนะ
ข้าวหน้ากุ้งทอดเทมปุระ
อุ้ยมีไข่ด้วย แล้วกินไงอ่ะ มีอะไรจิ้มปะมือได้ปะ
ช้อนไงช้อนส้อม
ช้อนส้อม อิตาลากิมา
อ้าวพูดด้วย
เดี๋ยวดิใจเย็น
ฮิปโปโปเตมัส
มันมีกี่ตัวเนี่ยมี3ตัว
อ้าวโอเค
มีไข่ไข่มะตูมเหรอก็แบ่งครึ่งมาจากอันนั้นปะ
สงสัย
กินกุ้งดูดิอร่อยป่ะ เหมือนกุ้งทอดบ้านเราเนี่ย
เฮ้ยบ้านเรามันเป็นไอ้นี่ไอ้กุ้งแพที่เขาแพละ10
อะไรอ่ะ
บาทอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นมีหลายตัวเลยอ่ะ
ขึ้นภาพ
นี่ตัวเดียว
เออ
ก็กินไม่เป็นเว้ย มือแล้วเว้ย
เป็นไงจ๊ะ
ซอสเป็นไงเค็มเหรอ
เค็มเค็มหวานหวานแบลมแบลม
อันนี้มันเมื่อกี้เขาบอกว่าซอสอะไรนะไอ้พาย
ซอสเทริยากิ
เทอริยากิใช่ไหมมันจะออกหวานหวานเค็มๆใช่ไหม
ใช่
เอ้เขามี
ใช่เกี๊ยวซ่าด้วย
อ้าวเกี๊ยวซ่า
นี่เดี๋ยวมาชิมก่อนเลย
น้ำจิ้มมันไปไหนอ่ะ
นี่
ของอยู่ข้างในแล้วเหรอ
คุณแม่ชิมไหมคนละอันคนละอัน
มันเอ้ยมีสองจาน
เอาในจานในจานเอาในจานนี้เอา
นี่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 
กินไงอ่ะมือเลย
ซ่อมมือก็ได้เอา
มันไม่ร้อนแล้วอ่ะ
ไม่ร้อนแล้ว จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมา
อะไรลูกผมจะได้กินเกี๊ยวซ่า
ฉันจะได้กินปลาแม่ฉันจะได้กินปลาแม่ฉันจะได้กินปลา
มีหมูข้างในด้วย
ข้างในเขาจะมีกะหล่ำปีด้วยนะคะ
อร่อยอร่อย
ฮะ
ฮะ
ข้างในมีกะหล่ำปีด้วยฮะ
เอาจริงๆเนี่ย
มันกะหล่ำปีซอย
อืม แหมถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยจะดีใช่ไหม
กินกับข้าวเหนียวได้ด้วยเหรอ
เอาแหวกไงเราแหวก
โอ้
แหวกแนว อันนี้เขาเรียกว่าเกี๊ยวจิโก
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันซ่าไงจิโกมันซ่าเออ
อ้าวเหรอ
เออ
ป้า
คิ้วน่าจะแตกอะไรเงี้ย
อ้าวนี่นะ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
อันนี้ทั้งคำเลยหรือเปล่าเนี่ย
เราจุ่มน้ำจิ้ม
เฮ้ยเอาครึ่งก่อน
อืม อันนั้นเขาใช้ตะเกียบเป็น
กล่ำปีกล่ำปี
หมดกอง
เหมือน กินทีแรกได้กลิ่นน้ำมันงา ก็ตามมาด้วยกลิ่นขิง ก็เขาทอดแบบกรอบๆทั้งอันน่าจะลงไปทั้งอันแต่ถ้าเกิดเป็นของญี่ปุ่นจริงมันจะทอดข้างเดียว
แล้วก็นึ่งใช่ไหม
ทอดน้ำอะไรประมาณนั้นนะ ทอดน้ำมัน โอเคฝากคลิปหน่อย
ค่ะก็ วันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วกับมื้อกลางวันยาวมาถึงมื้อเย็นเลยนะกับร้านโออิชิ
เออ
วันนี้
เท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่
400กว่าบาท400เท่าไหร่วะ
456 บาท
456 บาท
เออ
แต่ก็จานใหญ่ๆ
ใบพายเป็นไง
ใช
แน่นๆ
่
ความรู้สึก
กลิ่น
มากิน
อร่อยมากเลยค่ะความรู้สึกก็ อร่อย
ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้นับไม่ถ้วนค่ะแบบว่าเรามากินกันบ่อยมากถ้ามาเซ็นทรัลเรามาเซ็นทรัลตอนแรกๆนี่เรามากินบ่อยมากเลยนะคะร้านเนี้ยแบบเป็นร้านหนึ่งในดวงใจ
แต่ เราไม่เคยทำคลิป
ใช่ค่ะ
เออ
มาทีไรก็เคยกินแต่แกงกะหรี่หมูโคคัตสึนี่แหละค่ะหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
เนี่ย เออ
แบบเขาให้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
หมดทุกอย่างร่องรอยอารยธรรม
หมดเลย
<laughs> เกลี้ยงเลยค่ะ
เออ ฝากเพื่อนๆ
ใช่ ก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กช่องเจ๋งเป้ง Amazing เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจ๋งเป้ง
เจ๋งเป้ง Amazing
Amazing ด้วยนะคะ
ใครดูแล้วกดสับด้วยสับตะไคร้ด้วย
ใช่ บ๊ายบายค่ะ